เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาว
ใช้พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนกาหนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมื่อหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบ้านเฮาบ้าถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วเจิญมากาดนัดมอกอ ของกิน ปืนเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมก หลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก สปะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองกู้วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดแล้วพบกันนะเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยกู้วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า วันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่เป็นเพื่อนได้ฟังครอบครัวมก.เกษตรกรในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนแล้วก็ออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะคะมาพบกับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทีมงานคุณหมอจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่สครหนึ่งเชียงใหม่กรมควบคุมโรคก็มีคุณหมอสาวนีวิบุลสันติผู้อำนวยการสครหนึ่งเชียงใหม่ดูแลอยู่นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอนิสาชนจำรุนรัตน์หรือคุณหมอลักษณ์นะคะคุณหมอเป็นนายแพทย์ชำนาญการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังครอบครัวมก.กันโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ เอ็กซ์ เอฟ จี นะคะข้อเท็จจริงเรื่องอาการต่างๆด้วยแล้วก็โรคอื่นๆด้วยค่ะไปขอความรู้กับคุณหมอกันดีกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอนิสาชนจำรุนรัตน์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะมาพบกันวันนี้มาคุยให้ท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมก.เราทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันดีกว่านะคะวันนี้มีหลายเรื่องโรคและภัยสุขภาพที่ต้องระวังในช่วงสัปดาห์นี้ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะคุณหมอคะ ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะอากาศเปลี่ยนนะคะ เรียนเชิญค่ะคุณหมอนิสาชนค่ะต้องระวังเรื่องโรคอะไรบ้างสุขภาพเราที่ต้องดูแลกันเป็นพิเศษช่วงนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเอ่อช่วงนี้เนาะก็อย่างที่บอกนะคะเป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวเนาะโรคเอ่อและภัยสุขภาพที่ต้องระวังช่วงนี้ก็อาจจะเน้นเป็นโรคเอ่อทางทางเดินหายใจเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เป็นโรคพวกไข้หวัดใหญ่เป็นไข้เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่ออย่างเช่นเนาะโรคทางเดินหายใจก็เช่นโรคปอดอักเสบโรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็โรคติดเชื้อ
ค่ะ
อาร์ เอส วี เนี่ยค่ะส่วนโรคอื่นๆที่มากับหน้าฝนเนี่ยที่เราทราบดีเราก็คือเป็นแบบโรคไข้เลือดออกค่ะส่วนโรคอื่นๆที่เราพบเจอได้ในช่วงนี้ก็จะมีโรคพวกอุจจาระร่วงนะคะอาหารเป็นพิษค่ะเพราะว่าอากาศก็ บางช่วงก็ร้อนเนาะบางช่วงก็เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่ร้อนๆก็อาจจะทำให้ แบคทีเรียเติบโตได้มากขึ้นในอาหารทำให้แบบมีอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เราเริ่มจากโรคไหนก่อนดีคะที่จะให้ท่านผู้ฟังโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้สูงอายุแล้วก็จะได้ดูแลสุขภาพให้กับ
ค่ะ
เด็กๆเยาวชนของเราด้วยอะค่ะหมอคะ
ก็น่าจะเริ่มเป็นโรคที่ติดทางทางเดินหายใจ ดีกว่าเนาะเพราะว่าโรคพวกนี้มากับหน้าฝนนะคะแล้วก็ต้นหนาวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเริ่มจากโรคแรกเลยละกันเนาะค่ะโรคเอ่อไข้หวัดใหญ่ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะเอ่อมีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ก็ยังเยอะอยู่เนาะแต่จังหวัดภาคเหนือตอนบนก็เจอประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รายค่ะส่วนมากก็จะพบในเด็กเล็กค่ะอาการที่เด็กๆมาพบหมอเนาะก็จะมีแบบไข้สูงเฉียบพลันค่ะ หนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะร่างกายอ่อนเพลียค่ะมีไอเจ็บคอมีน้ำมูกได้ค่ะอืม
ค่ะ
ค่ะเป็นหมายถึงเป็นในเด็กเล็กค่ะแล้วก็
ค่ะ
ก็โรคต่อไปที่เราก็เจอ เยอะเหมือนกันเนาะที่เป็นโรคทางทางเดินหายใจที่มาคู่กับโรคไข้หวัดใหญ่เลยเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวก อาร์ เอส วี ค่ะ อาร์ เอส วี อาการก็จะคล้ายๆไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ ก็สัปดาห์นี้เราก็เจอประมาณเกือบเกือบห้าร้อยรายค่ะมันลดลงจากสัปดาห์ก่อนเล็กน้อยค่ะแต่ก็ยังสามารถเจอได้อยู่ค่ะอาการก็คล้ายๆกันค่ะไข้ไอจามคัดจมูกน้ำมูกไหลอะค่ะ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
อาร์ เอส วี เนี่ยมันจะ ลงทางเดินหายใจส่วนล่างหรือลงปอดลงหลอดลม ไหลได้นะคะบางคนก็จะไอแรงๆค่ะหอบเหนื่อยมีเสียงวีดตอนหายใจขึ้นคาดในลำคอได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาร์ เอส วี ก็ค่อนข้างน่ากลัวในเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยค่ะสองพีคหลักๆของเอ่อสองกลุ่มหลักๆของ อาร์ เอส วี ที่ทำให้มีปัญหา
อืมค่ะ
ค่ะส่วนโรคต่อไปที่เอ่อเราเจอ ได้เนาะเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็จะเป็นโรคพวกปอดอักเสบค่ะ ปอดอักเสบสัปดาห์นี้ก็จะลดลงจากสัปดาห์ก่อนเล็กน้อยค่ะส่วนใหญ่ปอดอักเสบก็จะมีเอ่อกลุ่ม
ค่ะ
ผู้ป่วยค่ะเป็นคนสูงอายุมากกว่าค่ะอาการก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะมีไข้ไอเสมหะหายใจเหนื่อยค่ะ อืม เอ่อโดยการป้องกันโรคเหล่านี้เนาะที่ติดจากทางเดินหายใจนะคะก็จะใช้วิธีหลักปิดล้างเลี่ยงหยุดค่ะก็คือปิดปากปิดจมูกสวมหน้ากากอนามัยตอนที่ออกไปสถานที่แออัดเช่นแบบตลาดหรือว่าไปงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เจอผู้คนเยอะๆค่ะ แล้วก็ล้างก็คือล้างมือบ่อยๆค่ะแนะนำว่าให้ล้างด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก็จะดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้นะคะก็เลี่ยงไม่ไปสถานที่แออัดห้างสรรพสินค้าหรือที่เป็นแอร์อะไรนะคะ แล้วก็ให้หยุดค่ะหยุดพักถ้าเกิดว่าป่วยแบบมีไข้ไออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อป้องกันการกระจายของโรคเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ใช้หลักการ
ค่ะแล้วก็โรค
ค่ะ
อืม ค่ะใช้หลักการล้างเลี่ยงหยุด
<chuckles> ไม่ ค่ะ ปิดล้างเลี่ยงหยุดนะคะ ก็ เออ เนาะ
ค่ะ
สุขอนามัยก็สำคัญนะคะคุณหมอคะ ค่ะ
ใช่
โรคติดต่อทางเดินหายใจ
ค่ะ ก็สำคัญ
โดยเฉพาะเด็ก ๆ แล้วผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะ ไข้หวัดใหญ่ที่คุณหมอเล่าให้ฟัง
ใช่
แล้วก็เรื่องของอาร์
ใช่
เอส วี นี่กำลังมาแรงเหมือนกัน ใช่ไหมคะ คุณหมอบอกคล้ายไข้หวัดนะคะ
ใช่
แล้วก็โรคปอดอัก ปอดอักเสบนี่ก็เด็กกับผู้สูงอายุก็กลุ่มเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอคะ มันเหมือนกับเป็นหวัดแล้วเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะคุณหมอคะมันลงไปที่ปอดเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่เชื้อเหล่านี้สามารถลงปอดได้ค่ะแล้วก็ผู้ป่วยถ้าเป็นคนสูงอายุหรือว่าเด็กมากๆเนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันก็จะต่ำกว่าในผู้ใหญ่วัยกลางคนเนี่ยค่ะก็ทำให้โรคเหล่านี้ลงปอดแล้วก็เป็นหนักขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็เด็กได้ค่ะเราก็เลยอาจต้องระวังผู้ป่วยกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะปิดล้างเลี่ยงหยุดนะคะก็ อาจจะนะสวมหน้ากากอนามัยก็ยังได้อยู่นะคะคุณหมอค่ะล้างมือ
ถ้าเป็นทางอะไรก็คือช่วยได้มากน่าจะที่สุดเลยนะคะเพราะว่าโรคเหล่านี้มาทาง
<chuckles>
น้ำลายแล้วละอองฝอยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราสูดอากาศที่มีเชื้อแบบพวกนี้เข้าไปก็สามารถติดได้เลยค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นล่ะคะคุณหมอต้องระวังโรคอะไรอีกไหมคะในช่วงปลายฝนต้นหนาว ค่ะ
ต่อจากนั้นก็น่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกค่ะเพราะว่าไข้เลือดออกนี่ก็มาเป็นโรคคู่กับหน้าฝนอยู่แล้วเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีคนเอ่อ เอ่อผู้ป่วยรายงานโรคไข้เลือดออกประมาณหนึ่งร้อยคนนะคะลดลงจากสัปดาห์ก่อนๆนะคะยังไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังโรคเหล่านี้อยู่เพราะว่าเอ่อไข้เลือดออกเนาะถ้าเป็นก็สามารถเสียชีวิตได้เหมือนกันค่ะ ยิ่งในหน้าฝนก็ทำให้ยุงเยอะนะเป็นโรคที่นำโดยยุงเนี่ยค่ะก็แนะนำว่าให้ ยึดมาตรการค่ะตามสามจุดค่ะจุดแรกก็คือเก็บบ้านเนาะให้ปลอดโปร่งสะอาดลมพัดไม่เป็นที่พักของยุงลายค่ะ สองก็คือเก็บขยะค่ะเก็บภาชนะที่อาจจะแบบเป็น แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเช่นภาชนะที่สามารถมีน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ปิดฝาเทน้ำทิ้งทุกครั้งหรือว่าใส่ทรายอะเบทในที่ที่นั้นค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะก็ถ้าเก็บเหล่านี้ก็จะทำให้ ยุงฟักไข่ไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถมียุงตัวใหม่ๆออกมาได้ไข้เลือดออกก็น่าจะลดลง
ค่ะเก็บสามเก็บใช่ไหมคะ เก็บบ้านเก็บขยะและอะไรนะคะคุณหมอคะเก็บ
ใช่ค่ะ แล้วก็เก็บแหล่งน้ำค่ะเก็บไม่ให้มีแหล่งอะไรเงี้ย
เก็บแหล่งน้ำ อ๋อ
เช่นแบบน้ำขังฝาภาชนะปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นะ
บ่อน้ำเลย
อืมไม่ให้เป็นที่วางไข่ของเจ้ายุงลายนะคะเป็นพาหะนำโรค
ใช่
ไข้เลือดออกใช่ไหมคะคุณหมอคะช่วงฝนตก
ใช
น้ำใสๆน้ำใสๆนิ่งนิ่งๆมันชอบเหรอคะคุณหมอคะอืม
่ ใช่ค่ะน้ำค่ะน้ำใสๆนิ่งๆอยู่ยิ่งชอบเนาะเป็นบ่อปลาบ่อน้ำก็แนะนำให้เลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยกินพวกยุงยุงลายได้
<chuckles> ค่ะนอนเด็กๆอาจจะต้องนอนกางมุ้งไหมคะคุณหมอคะตอนกลางวัน หรือ
แนะนำว่าถ้าเกิดว่าบริเวณบ้านค่ะเป็นป่าหรือว่ามียุงค่อนข้างชุมก็แนะนำให้นอนกางมุ้งหรือว่าทายากันยุงฉีดยากันยุงอะไรแบบนี้ค่ะก็จะสามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ ไข้เลือดออกก็สำคัญนะคะ ยุงลายเป็นพาหะนำโรคค่ะ
เกิดเหตุ
เก็บบ้านเก็บขยะเก็บน้ำซะให้เรียบร้อยนะคะ คุณหมอแนะนำละค่ะ อ่า อันนี้เป็นโรค
ค่ะ โรคสุด
ค่ะ
แล้วก็โรคสุดท้ายเนาะที่ ช่วงนี้มีรายงานมาค่อนข้างเยอะค่ะที่ว่าสำคัญเช่นกันก็เป็นโรคอาหารเป็นพิษหรือว่าโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันค่ะ สัปดาห์นี้ก็ลดลงจากสัปดาห์ก่อนๆเช่นกันแต่ก็ยังมีรายงานอยู่ค่ะโรคพวกนี้ก็จะเกิดจากการกินอาหารหรือน้ำที่ไม่สะอาดปรุงไม่สุกเก็บไว้นานนะคะ พวกอาหารพวกนี้ถ้าเก็บไว้นานเก็บไว้ในที่ร้อนๆเก็บไว้ ในกลางแดดอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบอากาศไม่ถ่ายเทมันก็จะมีเชื้อแบคทีเรียมีเชื้อไวรัสเพิ่มสูงขึ้นได้ค่ะทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงหรืออาหารเป็นพิษตามมาค่ะ เราก็อาจจะต้อง กินอาหารสุกสดสะอาดเราไม่กินอาหารค้างคืนไม่กินอาหารเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่กินอาหาร ดิบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมืออันช่วงนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ค่ะ
ค่ะ โรคนี้ก็สำคัญเนาะค่ะ อาหารเป็นพิษนะคะ นี่ส่วนใหญ่บางกลุ่มเนี่ยค่ะ ที่เขามีโรงทาน อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะคุณหมอคะ บางทีปรุงอาหาร
อ๋อ
ไว้แต่เช้าเลยกว่าจะมาทานกันก็กลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายชั่วโมงแล้วเนาะค่ะ
ใช่
อาจจะต้อง
ถ้าทิ้งไว้หลายชั่วโมงก่อนเราต้องดูค่ะว่าเป็น เอ่ออาหารนั้นสามารถทานได้อยู่ไหมมีกลิ่นแปลกๆไหมมีแมลงวันไปไข่ไหมหรือว่าแบบ รูปร่างอาหารลักษณะอาหารมันเปลี่ยนไปจากปกติหรือเปล่าเราต้องสังเกตนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าเริ่มมีกลิ่นไม่ค่อยดีกลิ่นเริ่มเปรี้ยวละเป็นแกงกะทิแล้วก็แบบมีแมลงวันตอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเอ่อหลีกเลี่ยงดีกว่าค่ะแล้วก็ถ้าเกิดไปรับอาหารจากโรงทานอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าเอามาปรุงให้มันร้อนก่อนทานก็น่าจะดีที่สุดเอ่อเผื่อเชื้อแบคทีเรียบางชนิดมันจะสามารถฆ่าได้ด้วยความร้อนนะคะแต่ก็จริงๆแล้วมันก็มี เชื้อแบคทีเรียแล้วก็สารบางชนิดที่ความร้อนไม่สามารถฆ่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องสังเกตแล้วก็ระวังตัวด้วยส่วนหนึ่ง
ถ้าจะมีโรงทานอะไรก็อาจจะปรุงสดๆใหม่ๆเนาะให้ทานกันแบบอุ่นๆร้อนๆก็น่าจะดีนะคะ แต่บางทีก็อย่างว่าเนาะมีมีข้อจำกัดนะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เรื่องอาหารเป็นพิษนะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันมีคำแนะนำอย่างไรเพิ่มเติมไหมคะ เรื่องของโรคและภัยสุขภาพช่วงนี้ค่ะคุณหมอคะ อืม
ก็ อืมน่าจะขอเน้นย้ำ ดีกว่าค่ะว่าเออถ้า ถ้าเริ่มมีอาการก็อยากให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนาะพักอยู่บ้านนะคะเพื่อจะจะไม่ไปแพร่เชื้อให้ชุมชน อะไรประมาณนี้น่าจะดีกว่า
ค่ะ ทาน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เกลือผงเกลือ เกลือแร่เหรอคะ โอ อาร์ เอส หรือ หมายถึงอาหารเป็นพิษอะค่ะ
อ๋อหมายถึง โรค ชอบท้องเสีย เอ่อมีอาการอาหารเป็นพิษแล้วท้องเสียถ่ายเหลวไม่ใช่อาเจียนมากจริงๆเนี่ยค่ะก็ให้จิบน้ำเกลือแร่บ่อยๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำเกลือแร่นี้ก็ซื้อตามร้านขายยาได้ค่ะจะเป็นคนละเกลือแร่กับตอนที่เราเสียเหงื่อเนาะ
อืม
อาจจะต้องไปซื้อร้านขายยา เป็นซองๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม นะ ค่ะ เพราะฉะนั้นป้องกันดีที่สุดใช่ไหมคะ คุณหมอนิสาชนค่ะ ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ทานอาหารอะไรคุณหมอบอกสุกสะอาดสดสะอาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปรุงสดใหม่ๆ
สุกสดสะอาด
ค่ะ
ใช่
อันนี้ก็ลดเรื่องปัญหาเรื่องอุจจาระร่วงได้ค่ะ คุณหมอคะ นี่ก็เป็นโรคที่ต้องระวังนะคะ โรคและภัยสุขภาพในช่วงนี้นะคะ หลายโรคเหมือนกันเนาะ ค่ะ นอกจากนั้นค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะ มันจะมีสายโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ เอ็กซ์ เอฟ ที เหรอคะ คุณหมอคะ มันเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงเรื่องของอาการมันเหมือนกับโควิดสายพันธุ์อื่นๆไหมคะ ที่เราเจอกันนะคะ เรียนเชิญค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะก็คือเอ่อโรคโควิดสายพันธุ์ใหม่ เอ็ก เอส จี เนาะค่ะอาการทั่วไปค่ะก็จะเป็นอาการที่ไม่ค่อยรุนแรงอะค่ะไม่ค่อยรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์อื่นก็จะประมาณสายพันธุ์เก่าๆเนี่ยค่ะมีไข้ไอได้ค่ะ อาการจะประมาณสายพันธุ์เก่าๆเลยไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะสายพันธุ์นี้แล้วก็ แต่จังหวัดภาคเหนือตอนบนของเรานะคะก็ยังไม่พบ ผู้ป่วยที่มีสายพันธุ์ เอ็ก เอส จี เนาะก็ตอนนี้ก็ยังวางใจได้ค่ะถ้าถามโดยอาการเนาะอาการก็จะเหมือน สายพันธุ์เก่าๆเนาะเช่นไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกปวดศีรษะ อะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนไข้หวัด ได้ทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไม่มีรายงานว่าต้องรักษาในโรงพยาบาลช่วงนี้
ป้องกันต้องฉีดวัคซีนอีกไหมคะ คุณหมอคะ หรืออย่างไร
ได้ค่ะวัคซีนก็ สามารถฉีดได้ค่ะจริงๆวัคซีนโควิดก็จะฉีดทุกปีก็ก็ได้ค่ะลองถามตามโรงพยาบาลจังหวัดทั่วไปเนี่ยค่ะก็น่าจะมีวัคซีนโควิดให้บริการอยู่ ยิ่งเลย ในผู้ผู้ที่อายุสูงมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีอาการเยอะกว่าคนที่วัยกลางคนเช่นกันนะเพราะว่าภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้ไปรับวัคซีนก็จะช่วยป้องกันควบคุมโรคนี้ได้ดีเหมือนกันค่ะ
โรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะคะ เอ็กซ์ เอฟ ที นะคะ ก็หลายท่านบอกว่า โอ้ มันจะรุนแรง มันสามารถจะหลบอะไรนะคะ เอ่อ เอ่อเชื้อ
เป็นการ
เอ่อวัคซีนที่เรามีเนี่ยมันเจ้าตัวเนี้ยมันเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลบมากไม่ต้อง คือเหมือนกับว่ามันมันสามารถหลบเลี่ยงถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้วแต่เจ้าตัวเนี้ยมันหลบเลี่ยงได้อะไรอย่างเงี้ยอืมมันยังขนาดนั้นไหมคะ
ถ้าถ้าคุณหมอทราบเนาะมันมันอาจจะไม่ได้หลบเลี่ยงได้ขนาดนั้นค่ะการฉีดวัคซีนของเราก็ยังมีประโยชน์อยู่ค่ะ
ค่ะงั้น
โควิดครั้งนี้ก็พัฒนาเรื่อยๆตามสายพันธุ์ที่เจอเช่นกัน
อืมค่ะงั้นก็ ฉีดวัคซีนป้องกันดีที่สุดนะคะคุณหมอค่ะนะ
ได้ก็อย่างที่บอกก็คือใส่แมสล้างมืออะไรค่ะก็น่าจะช่วยได้เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
เหมือนตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆ
<laughs> ใช่นะสวมหน้ากากอะไรนะ หมั่นล้างมือเว้นระยะห่างกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลีกเลี่ยงที่แออัดใช่ไหมคะหมอแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ตอนนี้เราทำแบบเป็นกิจวัตรเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ ใช่
มีความ
ใช่ ค่ะ
ค่ะตั้งแต่โควิด สิบเก้ามา
ล้างมือกับใส่ ล้างมือกับใส่แมสนี่ก็ป้องกันได้หลายโรค
กลุ่มที่ต้องระวังพิเศษก็คือจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอคะ แล้วก็ทุกกลุ่ม
ใช่ ค่ะผู้สูงอายุอาการจะค่อนข้างหนักกว่า
อืมค่ะ
วัยกลางคนค่ะ
ค่ะนะของคนหนุ่มคนสาวก็อาจจะแข็งแรงอยู่อย่างเงี้ยนะคะค่ะอันนี้ก็กลุ่มผู้สูงอายุเรานะครอบครัวมกเราก็ต้องระวังอย่างที่คุณหมอแนะนำไปนะคะคุณหมอนิสาชนจำรุนรัตน์ค่ะคุณหมอลักษณ์นะคะคุณหมอเป็นนายแพทย์ชำนาญการอยู่ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่สครหนึ่งเชียงใหม่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโรคและภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กับเด็กๆของเรานะคะต้องระวังอะไรบ้างเดี๋ยวมาขอความรู้กันสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกค่ะ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้คู่วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก.หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง กู้วันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แกดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้า